สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีแฟนมวยครับอยู่กับมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
ครับผม
ก็ล่าสุดเพิ่งเอาชนะในรายการ ONE Championship ได้ข่าวว่ารู้ตัวกระทันหันด้วย
ครับผม
พอใจฟอร์มการชกของตัวเองไหมครับน้อง
ก็พอใจอยู่ครับก็ซ้อมทันประมาณ10 วันครับผม
10 วัน
ครับผม
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เปิดใจกับสื่อไทยนะหลังจากที่ชกเสร็จกลับมาเป็นไงบ้างครับการชก
ครับผม
ONE Championship ครั้งแรกของเราตื่นเต้นไหมเฮ้ยครั้งแรกไหม
ก็ ไม่ใช่ครั้งแรกครับครั้งที่สี่ครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะ ครั้งที่ 4แล้ว
ครับผม
4 ครั้งใน ONE Championship นี่ผลงานเป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะหมดครับก็ครับ
ชนะรวดเลย
ล่าสุดก็ผลงานก็ดีอยู่ครับ
อันดับเป็นไงบ้างครับ
อันดับก็อยู่อันดับสี่ครับ
อันดับ 4อันนี้คือยังไม่ได้ปรับจากการชกไฟล่าสุดใช่ไหมครับ
ครับผม ก็ปรับน่าจะปรับเรียบร้อยแล้ว
พูดถึงในรุ่นของเราหน่อยครับไม่ว่าจะเป็น muaythai หรือว่าคิกบ็อกซิ่งมีเป้าหมายไหมครับสำหรับเรา
ก็มีครับก็อยากต่อยรถถังนะครับ ครับ ก็เขาบอกให้ทำฟอร์มก็รอทำฟอร์มอยู่ไฟต์สองไฟต์
ครับ
ครับผม
ก็ในส่วนของเราตอนนี้คืออยู่รุ่นเดียวกับรถถังซึ่งเป้าหมายก็ต้องรถถังอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ใช่ครับก็เบียดเดียวกันครับ
แล้ว เราคิดว่าระยะเวลานานแค่ไหนครับที่จะมีโอกาสได้เจอกัน
ก็ผมทำฟอร์มอยู่ก็ขอสักไฟต์สองไฟต์ก็ได้ครับ ได้เจอแน่นอนครับ
ที่เห็นแวบๆใน Facebook ต่างคนต่างโพสต์
ครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็สร้างกระแสมาก็อยากเจอกับรถถังจริงนะครับ ก็อยาก
คือที่เส้นทางของมวยก็อยากจะเจอกันอยู่แล้วเพราะ
ใช่ครับมันต้องได้เจอกันอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็ถ้าผมทำฟอร์มสักไฟต์สองไฟต์ก็ได้เจอกันแน่นอนครับ
แล้วก็ในเรื่องของประเด็น ที่โพสต์กันไปโพสต์กันมาแบบนี้นี่จะมีผลอะไรไหมครับกับรายการ ONE Championship
ก็ยังไม่รู้ครับยังไม่แน่ใจครับผม
คือเราก็สร้างกระแสไปให้แฟนมวยสนใจ
ครับผมแล้วก็เผื่อได้ต่อยจริงครับก็อยากต่อยจริงมันหนีกันไม่ออกอยู่แล้วครับ
ก็ เพราะว่าดูจากทิศทางคอมเมนต์ของแฟนมวยทั้งของเราด้วยของรถถังด้วยก็ถือว่าอยากให้ทั้งคู่ชกกันด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ก็อยากชกเหมือนกันครับหนีกันไม่ออกอยู่แล้วครับ
ครับ ในยุคที่เรากำลังเขาเรียกว่ากำลังพีคสุดๆเลยตอนนั้น
ครับ
พูดง่ายว่ารถถังมาทีหลัง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ถ้าจะพูดถึงว่าเรามาก่อนแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยดีกรีรถถังก็คือแชมป์
ครับผม ครับผม
มีอะไรหนักใจไหมครับว่าถ้าจะต้องได้เจอกันในรายการ ONE Championship
ก็ไม่มีครับ ก็เต็มที่เหมือนเดิมครับผม
หลังจากชนะไฟล์ล่าสุดมานี่มีโปรแกรมยังครับน้อง
ซ้อม ก็น่าจะต่อยกับกิงซังเล็กมั้งครับ
กิ่งซางเล็ก
ครับผม
ของเพชรยินดีใช่ไหมครับ
ครับผม
คร่าวๆวันไหนเดือนไหนทราบไหมครับ
ประมาณวันที่30มั้งครับ30เดือนหน้าครับ
30
ครับผม
แฟนๆอยากรู้ครับว่าค่าตัว ONE Championship ล่าสุดรับเท่าไหร่ครับ
ก็เสียให้มา200,000ครับ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ครับ
โอเคครับก็ถือว่าดีกว่าชกในเมืองไทยเยอะเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราวาดฝัน บนเส้นทาง ONE Championship ไว้ไงบ้างครับ
ก็อยากเป็นแชมป์ครับ
อยากเป็นแชมป์
ครับผม
muaythai หรือคิกบ็อกซิ่งครับ
muaythai ครับผม
muaythai ไว้ก่อน
ครับ
ส่วนถ้าได้ muaythai แล้วคิกบ็อกซิ่งจะมาเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีใช่ไหม
ครับผมครับ
อ่ะสุดท้ายครับน้องฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ที่รอเชียร์เราครับ
ครับก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอบคุณมากๆครับขอให้ได้แชมป์ดังที่ตั้งใจไว้ครับน้อง
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ